สวัสดีค่ะ แนนกลับมาถึงก็ยังเอาของฝากไปให้เพื่อนๆยังไม่ครบนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์นะคะ ก็เลยเอาไปฝากพี่น้อยกันค่ะ
เอาของฝากมาฝากป้าน้อยนะคะ ป้าน้อยเป็นร้านนวดไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ป้าน้อยไปนวดแขกนอกบ้านอยู่นะคะ ก็เลยไม่อยู่บ้าน เอาของฝากวางไว้ เดี๋ยวนั้นจะขโมยเอาผักไผ่บ้านป้าน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปปลูกบ้านเราด้วยดีกว่า สวยงามมากเลยอะ ผักไผ่นะคะ แล้วก็มีตะไคร้ด้วย
กลับมาถึงนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องแบบ เคลียร์บ้านนะคะ ทีละห้องทีละห้องไป เพราะว่าบ้านเก่านะคะ ฝุ่นก็เยอะนะ พอแนนมีเวลาแนนก็รีบออกมาเอาของมาให้พี่เขาให้ครบนะคะ แนนไม่ได้นัดพี่น้อยไว้ล่วงหน้านะคะ พอดีมันเวลาไม่ตรงกันเนาะ แนนก็ไม่ค่อยว่างนะคะ แล้วพี่น้อยเนี่ยเขาทำงานนวดบางทีก็วันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะยุ่งๆนะคะ
เอาใบบัวบกด้วย ไปกินกับน้ำพริกนะคะ ผักในกระถางนะคะ ขึ้นช่าย เฮ้ยนี่ก็งามนะ พี่น้อยปลูกงามนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ปลูก อันนี้ไม่ได้ปลูกเหรอเนี่ย โหระพา เดี๋ยวนั้นจะเด็ดเอาด้วยนะคะ พี่น้อยไม่มีเวลากินนะคะ เด็ดให้มันแตกไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าพี่น้อยใส่ถุงไว้แบบนี้มันจะไม่แตก ช่วงนี้พี่น้อยไม่ค่อยว่างนะคะ ติดงานนวดวันนี้ก็บอกว่ามีนวดนะคะ ก็ไม่ได้ว่างอยู่บ้าน เดี๋ยววันหลังค่อยจะมาใหม่นะคะ ขี่รถมาก็หลงนะคะ เมื่อกี้นี้ ขี่เลยซอยมา แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูสวนน้อยนะคะ มีน้ำเต้าด้วย ไม่มีเวลากินนะคะ พี่น้อยมีแต่ทำงานจริงๆนะคะ เป็นคนที่ทำงานแบบตลอด ทำงานตลอด แล้วก็ ทำแล้วก็ไปเผื่อแผ่คนอื่นนะ ไม่ได้ทำแล้วแบบ ทำแบบเฉยๆทำอะไรนะคะ คือแบบทำแล้วก็เอาไปให้คนนั้น เอาไปแบ่งคนนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะแอบเอาน้ำเต้าไปด้วยลูกหนึ่ง ขโมย ขโมยน้ำเต้า ให้ ครับ เฮ้ย ป้าน้อยจังโนเยเดโย
พอลูกทักปั๊บนะคะแนนก็ดูอีกรอบว่าเออใช่บ้านป้าน้อยไหมเนี่ย
นี่นะคะ เดี๋ยวจะขโมยเอาด้วยลูกหนึ่ง มะเขือเทศก็สูงมาก บวบ โอ้โห บวบ บวบอยู่ข้างบนนั่นนะคะ ขึ้นหลังคาไปเลยเจ้าบวบ ไม่มีใครกินไง ดีนะที่นี่มันไม่มีลิงนะคะ ดูดิ มะเขือเทศแกก็สวยงาม ดกอยู่นะคะ โอ้ยนู่นนู่นนู่น มันไม่มีใครกินน่ะ มะเขือเทศก็ไม่มีใครกินนะคะ ดูดิ เก็บให้อาเกียวกินดีกว่า เราลืมไปนะคะว่าเป็นช่วงโอบุ้งนะคะ แล้วก็สามีพี่น้อยเนี่ยนะคะเพิ่งเสียไปปีที่แล้วนะคะ ก็จะมาซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็ เหมือนคนญี่ปุ่นเขาถ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอบุ้งแรกที่เสียเนี่ยนะคะก็ต้องแบบเออเราก็ต้องซื้ออะไรไปเหมือนดอกไม้ไปไหว้ แล้วก็ธูปแล้วก็ถ้าไม่มีธูปก็แบบเอาเงินใส่ซองนะคะ เพื่อที่จะไปไหว้เขานะคะ มาเจอดงลูกพลัม พลัม เมลอน เมลอนถูกๆนะคะตอนนี้ ถือว่าถูก อันนี้พลัม อืม นี่ก็ ลูกพีชนะคะองุ่นเริ่มออกแล้วนะคะ ดอกไม้ พอเดินออกมาก็ได้กลิ่นหอมอะไร อืม หอมนะคะ หอมเนื้อ เทศกาลเนื้อ สเต็กเหรอ พ่อปาถือ ทางรถไฟญี่ปุ่นนะคะ จะต้องจอดรถนะคะ ให้สนิทเลยนะคะ จอดตรวจให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจะมีตำรวจอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ ดูว่าเราอะจอดจริงไหม จอดสนิทไหมนะคะ ตอนนี้ที่ไหนก็กำลังเขียวนะคะ กำลังเขียวสวยนะคะ ตอนนี้ยิ่งแบบฝนตกที่นี่มันจะใกล้ภูเขา ภูเขาจะล้อมรอบนะคะ ก็จะแบบอืมบรรยากาศแบบเขาค้ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือหมอกลงทุกที่เลยนะคะ อันนี้ก็คือเขาซ่อมถนนนะคะ เวลาเขาซ่อมถนนแบบนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ย เขาจะกั้นทางแบบนี้เลยนะคะ กั้นทางแล้วก็ เนี่ยมีสัญญาณให้ สัญญาณไฟให้นะคะ เพื่อความปลอดภัย ญี่ปุ่นจะแบบให้ความ สำคัญกับเรื่องความปลอดภัยแบบนี้มากๆเลยนะคะ ก็ให้ผ่านได้ทีละเลน ด้านล่างก็จะเป็นแบบ ปลูกถั่วแระนะคะ แล้วก็ทุ่งนานะคะ กำลังเขียวเลยตอนนี้ พาเกี่ยวมาตัดผมนะคะ แม่ด้วย สองคน ตัดผมแล้วค่ะทุกคน <laughs> เกี่ยวก็ตัดผมมานะคะ ชวนป๊าป๊าไปป๊าป๊าบอกไม่ตัดก็ไม่มีผมแล้ว ก็เลยไม่ตัด เอาเกี่ยวหน่อยแม่แม่ดูสิ อาริงาโตเซ อืม อันนี้คือราเมนที่เนนชอบกินมากๆนะคะ เป็นราเมนต้ม น้ำซุปกระดูก นี่อาริงาโตเซ ป๊าป๊าก็ชอบกินเหมือนแนน
やったー。
อืมอาเกียวนี่กินได้หมดนะคะ กินได้หมด เนี่ยเห็นไหม อยากกินชงอ่ะ อยากกินขิงดอง อร่อยไหม
อร่อยครับ
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวหรอ หวานไหม
ไม่หวาน
ไม่หวานไม่เปรี้ยว เค็มไหม ชุบไป
แข็งครับ
อืม เค็ม
เป็ดครับ
เอาเผ็ดเหรอ อืม เผ็ดด้วย
あったかい。
อืม
辛い。パッチョも少し。パッツンって全部食べるの？
僕食べていいよ。食べたい方。เกี่ยวก็เช่นเคยนะคะ โทมะราเมน ราเมนสไตล์อิตาเลียน ใครคิดว่าเผ็ดไม่พอนะคะ ก็ เติมนี้ได้ คารามิโซะ มิโซะที่เขาปรุงมาแบบเผ็ดๆแล้วนะคะ พาลูกมาซื้อโน้ต เอ่อหนังสือสมุดไปเขียนคันจินะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็รณรงค์นะคะ แบบเปิดไฟ ครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อลดพลังงานนะคะ ฉะนั้นในห้างในห้างในซูเปอร์ต่างๆ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ไปเด็กน้อยไปเอาหนังสือมาอีกแล้ว ไปจ่ายตังค์พอแล้ว ตอนเช้าก็ อากาศดีนะคะ ตรงนี้น่ากลัวมากทุกคน กลัวงูนะคะ แต่ว่ามันทำได้แค่เนี้ย ใครจะไปทำไหวโน่นนะป่าหลังบ้าน คือแบบเราต้องมาตัดคนเดียวเนาะ นั่นก็ทำไม่ไหวนะคะ เหมือนดอกเดซี่เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ตามจริงก็น่าจะเป็นหญ้านะ แต่ว่านั่นก็ไม่ทิ้งนะคะ อันไหนที่มันน่ารักนะก็จะเก็บไว้ดูเนาะ ก็ถั่วต้นนี้เม็ดเป็นร่วง สงสัยเม็ดมันร่วงตรงนี้นะคะ แล้วมันก็ขึ้นเองอะค่ะ นั่นก็เลยไม่ถอนทิ้งนะ แล้วก็เลยเอา เอาเนี่ย เอาค้างมาใส่ให้ใช่ไหม แล้วคือแบบว่านั่นก็เอาน้ำอะไรนะ น้ำหมักให้นันหมักไว้อะ มาเทใส่นะ มันเพิ่งโตตอนที่นันกลับมานะคะ ต้นเนี้ย กลับมาจากไทยเนาะ แล้วก็คือแบบที่นันทำแบบว่าอะไรนะ น้ำ น้ำหมักเหรอ ที่ว่าเขาทำแล้วแบบดอกผลดกอะค่ะนันก็เลยลองทำดูสรุปดกจริงๆเลยอันเนี้ย อันนี้คือแตงโมของเราที่ซ่อนลิงไว้นะคะ ซ่อนลิงไว้ ลิงมันไม่เห็น แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งค่ะ โอ้ สองลูกค่ะ ต้องรีบ ดูแล้วรีบปิดนะ เดี๋ยวลิง มาทันเวลาพอดีแล้วก็ จะมาเห็นตอนนั้นทำ <laughs> ลิงยิ่งฉลาดอยู่ ก็โอเคนะคะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ เอาไว้ใส่ส้มตำนะคะ แล้วก็ลูกที่มันสวยๆก็จะเอาไปให้อาเกียวกินนะคะ อาเกียวก็ชอบกินแบบมะเขือเทศสดๆนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บ เอ่อ เมียวงะนะคะ เมียวงะ มัน มันคล้ายๆแบบพวก กระเจียวพันธุ์สายพันธุ์เดียวกับกระเจียวอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแหละนะคะ ไปฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเนนบอกไว้แล้ว เพราะเนนมาดู เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ คือมัน มันเริ่ม เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มออกแล้วนะ เนนก็เลย บอกที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานว่าเดี๋ยวจะเก็บไปฝากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ เนนก็กลัวนะทุกคนเนนกลัวงูนะ มันเนนมารอบก่อนเห็นงูอ่ะ เนนก็เลยกลัว คือมันรกมากทำคนเดียวไม่ไหวอะค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยนะ ที่มีแบบมีที่ที่แบบรอบๆเนี่ยก็คือเยอะนะคะ ปลูกทุเรียนให้หมดเลย <laughs> นี่ปลูกอะไรไม่ได้ หิมะมาตายหมด ถ้าปลูกทุเรียนลิงก็ไม่มากินเนาะ <laughs> เอ้ามันมีไหมเนี่ย อ๋อมัน นี่ไงคะ นี่ไง นี่ไง ไม่ใช่มันแก่แล้วหรอ มันออกดอกแล้ว นี่ไงคะ ที่เขาเรียกว่าเมียวงะ มันคล้ายๆกันกับ กระเจียว ว่านไพรอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นน่าจะเป็นแบบสายพันธุ์เดียวๆกันนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เขาก็จะน่าจะเกิดตามรากมันเนาะ รากมันถึงไหนก็น่าจะ ออกตามนั้นนะคะ นี่ ธรรมชาติ สร้างสิ่งอร่อยไว้ให้เราเสมอ นั่นแหละชอบเอาไปกินกับขนมจีนนะคะ ถ้าแบบกิน กับป่นกับน้ำพริกอะไรบ้านเราก็ก็นั่นแหละนะคะ work ดี อร่อยดี อันนี้มันกำลังหัวกำลังพอเหมาะเลยมั้งคะ อันนี้มันจะมี ฤดูเห็นแม่ย่าบอกนะคะ ว่ามันจะมีอะไรนะ ฤดู ร้อนกับกับเริ่มหน้าหนาว อันนี้หรือเปล่าเขาเรียกว่าอากิเมียวงะ อากิก็คือเนี่ยนะคะช่วง ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตรงนี้ก็คือเยอะมากเลยค่ะ เขาจะออกกันแบบนี้เลยเนาะ นี่ เริ่มจากอันน้อยก่อน อวบแล้วมันหอม หอมกลิ่นธรรมชาติ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ จะออกว่ามันก็คล้ายๆกระเจียวนะคะ คล้ายดอกกระเจียว คล้ายดอกกระเจียวมาก กลิ่นนะคะ ตัวเองก็ ไม่กินอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ว่า เอาไปฝากเพื่อนๆ เพราะว่าบางส่วนมากที่ทำงานนั้นก็จะแบบว่า เพื่อนนั้นเพื่อนที่ทำงานแต่ละคนก็จะอายุเยอะ <laughs> สี่สิบ สามสิบอัพนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วกะว่าจะเอาสักเต็มตะกร้านี่นะคะ แล้วก็ พอ ตอนนี้เนี่ยก็เก็บได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เก็บไปเท่านี้เองนะ เก็บไปนิดเดียวนะคะ ก็ได้เท่านี้แล้ว มันจะไปตัดหญ้าแล้วนะคะ จะไม่มีเวลาตัดหญ้าแล้วมันจะมืดแล้ว แต่ว่าไหนๆก็เก็บแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเก็บพริกไปด้วยนะคะ เพราะว่าพริกอะมันเริ่มจะแก่แล้วนะคะ เนี่ยมันเริ่มจะออกสีส้มแล้วนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ เนนไม่มีเวลาเก็บไปฝากใครเลยนะคะ แต่ละวันชีวิตยุ่งมากนะคะ คือพริกก็เยอะมาก ไอ้ลูกสีแดงๆนี่เหมือนกันนะคะ ปีที่แล้วที่เนนเก็บไว้อะว่าจะไปทำขนมขนมจีนบ้างแหละอะไรบ้างแหละนะคะ สรุปก็ยังอยู่ในช่องฟรีซเหมือนเดิมนะคะ คือปลูกเอาสนุกเฉยๆนะคะ ปลูก ปลูกเอาสังคมนะคะ แบบว่าเอาไปแจกเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ตัวเองอะกินไม่หมด กินไม่หมด ดูสิคะ ดู ดูค่ะ แบบ หืม มันแดงแล้วทำไงที่มันแดงๆเนี่ยเขาจะกินไหมเนี่ย สรุปไม่ได้ตัดหญ้าจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็ จะมืดแล้วนะคะ ก็เก็บพริกแบบมันมือมากนะคะ ไปเก็บแล้วก็เนี่ยได้ทั้งพริกแดงพริกเขียวมานะคะ ก็มะเขือเทศที่นันเก็บตอนนั้นแหละ นี่ก็เป็นพริกหยวกนะ พริกหยวกนะคะ แล้วก็ มีสีแดง อันนี้เป็นพริกอีกพันหนึ่งนะคะ ยังไม่รู้จักชื่อ โอ้ เอาเมียวงะไปล้างนะคะ แล้วก็ไอ้ที่มันเลอะๆเนี่ยค่ะไปล้างด้วย ล้างพอผ่านน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ เพราะว่า คิดดูนะคะ เรามีสามคนเรากินอะไรไม่หมดแน่ๆเลยนะคะ เนี่ยเวลาทำผัดหรือว่าอะไรทีก็สองสามลูกก็คือแบบเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เราก็กินหลากหลาย เราก็ไม่ได้กินแบบ ซ้ำเหมือนเดิมทุกวันนะคะ เพราะว่าลูกกับสามีเนี่ยจะค่อนข้างแบบ เบื่อง่ายนะคะ อะไรที่มันซ้ำๆก็จะแนนก็จะไม่ทำเมนูเดิมๆนะคะ ก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ แล้วการคิดทำอาหารที่จะต้องเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอาหารแบบเก่งมากนะคะ ใครมี อ่า สูตรอาหารนะคะที่ทำด้วย พริกหยวกนะคะ แนะนำเนนมาหน่อยนะคะทุกคน รบกวนด้วยนะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ มันก็ยังไม่มืดค่ำนะคะ โอเคเราก็มาตัดหญ้าสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเนนตัดได้ทีละน้อยจริงๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็จะแบบว่า แบบมืดเร็วมากๆเลยนะคะ พอเลิกงานมาเนี่ยก็คือมืดแล้วนะคะ ทำงานได้วันละนิดวันละหน่อยนะคะ แถมฝนก็ตกลงมาอีกนะคะ หญ้าก็ขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ อันเก่ายังไม่เสร็จอันใหม่มาอีกแล้วค่ะ
นะคะ ตอนนี้คุณโยจิเขาก็ เก็บผ้านะคะ งานหลัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโยจิซัง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ลูกก็ทำการบ้านอยู่ข้างในนะคะ จริงๆก็ทำกับป๊าป๊าแหละ เพราะป๊าป๊าต้องคอยดูด้วยนะ ทำการบ้านเสร็จแล้วป๊าป๊าก็ต้องเป็นคนตรวจเช็คอีกรอบนึงนะคะ ส่วนนั้นก็มีหน้าที่ใช้แรงงานไปนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ แนนก็เลยล้างแบบ ฉีดน้ำล้างแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าล้างแค่เปลือกข้างนอกเขาอ่ะ เขาไม่ได้สกปรกอะไรนะคะ ส่วนอันนี้ปัญหาใหญ่นะคะ ต้องไปล้างดีๆ เฮ้ยแต่ว่าล้างแบบนี้ก็ได้อยู่นะ เนี่ยเขาก็สะอาดอยู่
ภารกิจของแนนนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ทำได้ประมาณเท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ